นี่โดนน้องตกเหรอคะนั่งดู
ใช่ดูว่าแบบ
น้องกามินตลอดเวลา
น้องเขาเต้นเก่งมากครับ เพิ่งรู้ว่าเขาเต้นเก่งแบบขนาดนี้นี่คือ มีทักษะในการเต้นคือหลายอย่างอันนี้คือเต้นแบบเขาเรียกว่า temporary dance นะ
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยตัวอ่อนช้อยแล้วก็ คือดูรู้เป็นคน active มากอะคือจังหวะการเต้น การ movement ของร่างกายอ่ะต้องฝึก
น้องกามินเป็นคนขยันเนาะ
ใช่คือต้องแข็งแรงต้องฝึก
แน็กเองก็เป็นคนน่ารักไหมคะ
ใช่นักเองก็เป็นคนน่ารักนะครับแล้วเขาก็มี นายเขาก็มี energy ที่ดีเนี่ยโดยนี่คือนักเสือกามินแล้วนะเนี่ย
แน็กสวยกว่ากามินนะคะ
ไม่กลายเป็นผู้ชายไปแล้ว
คือเอาเป็นว่าตอนนี้ขณะนี้เวลา จะตี 1แล้วนะคะ
จะตีหนึ่งแล้วนะครับ
พี่อ้ำก็ยังโดนน้องแน็กชาลีกับน้องกามินตกอยู่นะคะนั่งดู
ใช่
น้องตลอดนะคะนี่
ก็กำลังดูว่าเอ๊ะจริงๆน้องเริ่มจากอะไรนะครับ
เขามีเสน่ห์ตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็น้องเขาเต้นเก่งอ่ะผู้หญิงเต้นเก่งนี่คือ คนที่เต้นเก่งคือเขาจะมีรูปร่างที่ดีนะมีการ movement ของร่างกายแล้วก็เขาต้องดูแลตัวเอง นี่คือการยืดเนี่ยนะครับ
นี่นะคะด้อมนายหญิงกามินกับ
ยืด ยืดตาปลา อ่า
ท่านชายแน็กนะคะพี่อ้ำของเราก็เป็นเหมือนพี่ชายอบอุ่นไปดูเด็กสองคนตีกันนะคะวันนี้พี่อ้ำเป็นยังไงบ้างคะได้สอนการออกกำลังกายน้องๆ
อืม ก็ได้สอนครับก็เหงื่อแตกครับจะเรียกว่าน้องอาจจะเป็นไลฟ์ที่เหงื่อแตกมากที่สุด
ค่ะ
ก็ว่าได้
นี่
แล้วก็จริงๆเราก็พยายามที่จะไม่ไปเข้าคลาสยืดกับน้องกามินนะเพราะถ้ายืดเนี่ยเราตายแน่นอนเพราะว่าเส้นแข็งมาก
ชื่นชม ค่ะ น้องแบบน้องเก่งมาก
ดูนี่โอ้โห ใช่
กามินเขาเต้นเก่งอะ
มันก็เต้นเก่ง อ่า
ต้องบอกด้อมต่างๆของน้องแน็กกับน้องกามินนะคะว่าวันนี้น้องๆโดนพี่อ้ำโดนน้องๆตกไปแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ครับเก่งมากน้อง มีความเป็นธรรมชาติแล้วก็เต้นเก่งด้วย นี่
นี่นะคะพี่อ้ำคะวันนี้จบไลฟ์แล้วขอบคุณน้องไหมคะ
ใช่ ใช่ครับขอบคุณน้องมากเพราะวันนี้ไลฟ์กันสนุกสนานมากก็ต้องบอกว่าคนดูเข้ามา
เยอะมาก
เมื่อกี้ 10คนดูเข้าไปดูในตะกร้าเท่าไหร่11ล้าน
ตอนนี้คุณผู้จัดการนะคะ
11 ล้านครับ แสดงผลผลิตภัณฑ์11
ครับ
ตอนนี้คุณผู้จัดการบอกว่าพี่อ้ำโอเคไหมแต่คุณผู้จัดการดันมากๆเต้นแล้ว
ล้าน
ใช่ครับผู้จัดการเขาพลีชีพมากนะครับ
เต้นอีกทุกอย่าง
ช่วยเต็มที่ค่ะ
นี่เขาพลีชีพมากขอบคุณนะครับ
ค่ะแต่ยอดเป็นที่พึงพอใจนะคะเอาทุกคนปรบมือให้คุณปูนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้
นี่น้องเขากำลังบอกสถิติว่า
อาทิตย์ของเราพี่ปูบอกว่าเราเดินทางมาแค่15วันไม่ถึงเดือน
ใช่จริงๆ ครับ
วันนี้ถือว่า
คนถือว่าคนเปิดใจดีนะคะ
ค่ะ
คนดูเข้ามาดูในตะกร้าเรา11ล้าน ครั้งใช่ไหม
ล้าน
นี่
ใช่ครับ
คนดูในวันนี้ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็หยุดดูเนี่ยประมาณเกือบล้านคน
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ถือว่า
แปลว่ามีคนเห็นสินค้าพี่อ้ำแล้ว
ไหมครับ ใช่มีคนในสินค้า
ใช่ ในฐานะผู้ก่อตั้ง
1 ล้าน
CEO บริหารคณะกรรมการและพรีเซนเตอร์
ซีบริหาร แรงงานแล้วก็เป็นแรงงานด้วยนะครับ
แรงงานแต่งหน้าเองทำทุกอย่างเองเนี่ย
อืม ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ดีใจนะครับขอบคุณทุกๆคนแฟนคลับของน้อง
กามิน
แน็กแล้วก็น้องกามินด้วยที่ให้การตอบรับแล้วก็น้องทั้งสองคนก็น่ารักมาก
ค่ะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณอันนี้ก็คือทีมงานต้องขอบคุณคุณปูนะคะเพราะว่า
คุณปูที่เป็นคุณปูนะครับ
คือจริงๆคุณปูไม่ขอรับ บางทีอึดอัดใจนะคะในการที่รับอาหารเสริม
ครับ ใช่เพราะจริงๆอาหารเสริมต้องบอกว่าเวลาที่เราจะพูดเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะใน TikTok แต่ว่าวันนี้เราก็บอกว่าทุกคนก็ให้การตอบรับดีนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณปูที่เป็นผู้จัดการด้วย
น้องก็ดันมาก ค่ะ ต้องชื่นชม ทีมงานคุณปูนะคะ ว่าวันนี้แก้ปัญหาหลังบ้านกันแบบสุดฤทธิ์
ใช่คือเราแก้ปัญหาหลังบ้านกันตลอดเวลานะครับเราเตรียมแผน1แผน2แผน3แผน4เราใช้แผนที่8นะครับวันนี้เราใช้แผน8แผน นะครับนี่น้องนี่ดูสถิตินี่นะครับวันนี้คนดูเท่าไหร่ครับน้องเบล
ไหนสถิติคะ
เข้ามาดู 960,000 คนครับ
960,000 คนเนี่ย
ในแง่การตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
การแสดงผลผลิตภัณฑ์
ก็เกือบ
11 ล้านครั้งครับ
11 ล้านครั้งเย้